เปล่าเข้ามันเลยเพื่อนโอ้โหเป็นบอสเลยนี่ว่าโอ้โหตอนนี้โรลานสกิดมากเลยครับ <laughs> หายไปขีดเดียวโรลานอุ้ยโอ้โหมันตีข้างหลังนี่ว่าโรลานแบกหน่อยเดอะแบกดูดพลังมันมา อุ้ยโอ้โหมันชนข้างหลังครับแต่ไม่เป็นไรครับเรามีตัวฮิวที่เด็ดดวงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปกลัว อ๋อถ้าเกิดเป็นด่านบอสที่แบบมันบางทีมันโดนลุมเยอะๆมันจะให้เราลงตัวเพิ่มนะครับ แต่จริงๆหมีใช้แค่ทีมแค่นี้ก็ผ่านหมดแล้ว สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ แล้วนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับแล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ เคเจอนี่นะครับผม ว่าวันนี้จะมารวมแจกโค้ดอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นโค้ดช่องหมีด้วยแล้วก็เป็นโค้ดของช่องคุณสไปนะ SPD No 1นะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพิมพ์โค้ดรวมไว้ข้างล่างเลยแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณ18โค้ดแล้วมั้งเนาะ วันนี้จะมาพูดก็คือเอาคอนเทนต์ PVE ก่อนเลยครับ จัดตี้แบบไหนที่เราสามารถผ่านได้ทุกคอนเทนต์เอานี้อันนี้เราพูดถึง PVE ก่อนนะ PVP เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ ต่อไปเป็นส่วนน้องลิลลี่เมย์ควรเปิดไหมอันนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นสายเติมควรเปิดนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยตัวของน้องเนี่ยเก่งทั้ง PVP ทั้ง PVE เลยครับเก่งทั้ง2คอนเทนต์เลยแต่ว่ามันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือตู้น้องก็มี rate ของตู้น้องไปเลยถูกไหมถ้าเพื่อนๆที่มีงบประมาณอยากจะอัดและกะเล่นเกมยาวๆก็ควรจัดไปเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะแล้วก็น้องสวย Exclusive มากนะครับโหน่ารักมากเลยนะ แต่ถ้าสายฟรีสายเติมน้อยก็คงไม่ต้องครับเพราะว่าอย่างมากก็คงได้แค่ตัวเดียว <laughs> นี่ขออนุญาตแนะนำตัวเลยครับ ตอนนี้หมีก็เล่นมาถึงตอนนี้ก็คือ AFK 30 เรียบร้อยแล้วแล้วก็เล่นผ่านต่อก็เล่นได้ครับแล้วก็เป็นในส่วนตอนนี้ด่านมาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมันต้องปลดก็คือต้อง AFK 30 นะครับแล้วก็ต้องผ่านอย่างอื่นด้วยนะครับ เอ้ยทำไมมันไปไม่ได้วะ โอ้โหตายแล้วมันไปกด เดี๋ยวขออนุญาตพูดให้ฟังแล้วกันนะครับว่าตอนนี้จัดตัวไหนอะไรไงบ้างนะครับ ตอนนี้แท้งก็ใช้เป็นทอทานอย่างที่หมีบอกนะครับมันจะมี skill ดูดครับแล้วก็พอดูดไปสักพักหนึ่งมันจะระเบิดแรงมากแล้วก็ตัวของเขามี skill heal เด้งเลือดตัวเองแล้วก็เวลาพอตายเสร็จเนี่ยมันจะฟื้นขึ้นเลย1รอบก็คือเป็นตัวละครที่แท้งน่าจะโกงที่สุดในเกมแล้วแหละควรจะต้องหาได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆต้องมีเนี่ยทอทานนี่คือตัว สำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UGPHONE นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น10เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ 10 บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ 12 บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ 30 วันกับ 90 วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาท เหลือ 285 บาท แล้วก็ GVIP เหลือ 540 บาท เหลือ 320 บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับอีกตัวแบกเลยแหละ ไม่มีก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับ ต่อไปเป็นส่วนเซเซีย เซเซียเป็นตัวละครที่แจกทุกคนเปิด 10 roll แรกจะได้อยู่แล้ว เซเซียทำอะไรได้ก็เวลาใช้ ultimate เนี่ยมันจะเรียกโกเลมออกมาแล้วโกเลมมันตบแรงมากนะ คือช่วยแทงได้ตีแรงมาก แล้วก็ตัวเซเซียยิงค่อนข้างแรงมากนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปพี่หมาโอดี้นะครับโอดี้ ถ้าเกิดปลดเสร็จแล้วมันจะยิงลูกธนูพิษมันจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนใหญ่โอดี้เขาจะเอาไอ้ตีบอสมากกว่า ก็ถ้าเกิดด่านไหนเพื่อนๆเจอบอสก็โอดี้มาลง แต่ถ้าเกิดสมมุติทีมเรายืนไม่ได้ก็ให้สลับเอาเจ้าตัวนี้มาครับโลแวนโลแวนจะเป็นตัว support heal อีกตัวหนึ่งนะครับ จ่ายพลังงาน ต่อไปตัวละครที่เพิ่งต้องมีก็คือ Smokey and Miyagi ครับ เวลาใช้ไม้ตายเนี่ย มันจะเป็นการสร้างรักษาต่อเนื่องครับ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ย ถ้าเราปลด passive เนี่ย มันจะมีการโจมตี จะเรียกว่ายังไงอ่ะ ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งแรง เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างเก่งมาก ก็เป็นตัวละครที่ครบเครื่องเลยสโมกี้ทั้ง heal แล้วก็ตีแรงมากนะครับ ยิ่งหลังๆนี่จะเห็นเลยสโมกี้นี่อันดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนโคโค่โคโค่ถึงจะเป็นตัวม่วงแต่ว่าอย่าไปดูถูกน้องนะ โคโค่เป็นตัวละครที่โกงมาก เพราะว่าเวลาใช้เนี่ยมันจะดูดเลือดทั้งปาร์ตี้แล้วก็เร่งโจมตีครับ นี่เห็นไหมมีฟื้น HP ด้วย คือตัวน้องนี่ เป็นสายสนับสนุนแต่จริงๆก็เหมือนแท้งอ่ะมันตายค่อนข้างยากนะครับ โคโค่จะสร้าง damage สูงและทำให้เกิด debuff ด้วยก็ยิ่งจะช่วยทำให้ฝั่งเรา ได้เปรียบขึ้นนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมีจะลงทีมตามนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งนี่หมีเล่นมาหมีก็ไม่ได้ติดอะไรเลยนะ มีอย่างเดียวก็คือไปเล่นด่านต่อไม่ได้เห็นไหมรอดูเจ้าแท้งเลยครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยโดนลุม 5-1 ดูดิ ไม่ตายครับ ต่อให้ตายก็ฟื้นอีกรอบนึง โอ้โห เจอเป็นไงครับ เจอเซเซียเห็นไหมเรียกโกเลมมาตบที โอ้โห ทีมนี้มันจะแพ้ไงวะเนี่ย <laughs> เขาคิดไม่ออกเลยว่ะ อันนี้ก็บอกเลยเป็นทีม PVP ที่ทีม PVE ที่ง่ายที่สุดแล้วแหละ ณ ตอนนี้เฉยๆนะ เอาณวันแรกก่อน เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆต้องโฟกัสก็คือว่าผ่านไอ้นี่ครับ AFK ให้ถึง30ก่อนเพราะว่าบางด่านมันต้องใช้30 40 50ไปเรื่อยๆอันนี้เพื่อนๆต้องโฟกัสทำทีม PVE ให้แน่นๆก่อนตอนนี้แล้วก็เล่นผ่าน PVE ไปถึง90เพื่อจะปลดคอนเทนต์ให้หมดแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถไปเล่นคอนเทนต์อย่างอื่นได้อย่างมีความสุขแล้วแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวทีมให้ดูอีกสัก 4-5 รอบสำหรับคนที่จะรับ ID เนาะเพราะว่าอันนี้กล้าพูดเลยว่าอันนี้ไม่ได้มโนอะไรนะครับใช้เองล้วนๆถ้าเกมไหนหมีรีวิวหมีก็ต้องเอาตัวเองรีวิวอยู่แล้ว ข้อสำคัญที่ทำให้เล่นเกมนี้ง่ายคือเวลาเพื่อนๆเดินบางทีเพื่อนๆอาจจะเจอกล่องครับเจอปริศนาเจอ monster อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเข้าไปตีเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นทางตรงอย่างเดียวเห็นไหมเจอ monster level 36เข้าไปตีเลยครับมันจะได้ EXP ด้วยอันนี้เป็นการปั๊มเลเวลไปในตัวทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นนะครับบางคนจะเดินแค่ quest หลักอย่างเดียวไม่ได้นะบางที มีแนะนำว่าเดินไปเจออะไรให้กดสำรวจให้หมดครับมันจะตายแล้วโรลาน ฮิวไม่ทันแต่ไม่เป็นไรครับฟื้นมาอีกชีวิตหนึ่งฟื้นมาฮิวทันไหมเนี่ย ต้องฮิวทันฮิวทันครับโอเคเรียบร้อยเห็นไหมมันจะตายยังไงแล้วแถม เซเซียเนี่ยมันเรียกไอโกเลมเนี่ยตบแรงชิบหายเลยเนี่ยตัวนี้เซเซีย โกงทุกตัว <laughs> ไอ้ที่หมีจัดเนี่ยคือตัวแบบ ควรจะต้องจบทุกคนอ้าวไอ้นี่เต็มแล้วว่าไอ้อะไรนะ Sword of Cavalerian นะครับเต็มแล้วสตีน่าเดี๋ยวขอรีวิวทีละเกมก่อนนะวันนี้ เห็นไหมเดินมาเจอใครตีครับมันจะได้ EXP ด้วยครับมันจะได้ EXP เอาไว้ลงเอ้ยโอ้โหถ้างี้เล่นอาจจะต้องใช้หัวนิดนึง อันนี้เดี๋ยวหมีไว้ก่อนขี้เกียจ อันนี้ก็คือป้องกันไอ้นี่ครับไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรคิสตันก็เอาตัวมาลงกันแต่ว่าหมีว่ามันนานหมีเลยขออนุญาตเอาเป็นคอนเทนต์ PVE ดีกว่านะครับ เห็นป่ะเวลาเราเดินเจออะไรเนี่ยเราสามารถเข้าไปเก็บได้ครับมีกล่องมีเกิ่งเก็บของให้หมดมีมอนตีให้หมดครับ อ๋อถ้าเกิดตรงนี้มันจะมีดักตีเราสองทางก็ให้เอาแท้งมาปิดครับแท้งที่ว่าก็คือ ไอ้นี่ครับหมียังจำชื่อไม่ได้ <laughs> ทอทานกับไอ อะไรนะไอโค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 ก็แท้งได้ระดับหนึ่งนะเพราะว่าน้องจะมีตีดูดเลือดนะครับ อ๋อนี่เราลงตัวเพิ่มได้เหรอโอ้โหสบายเลยอย่างนี้ยังโกงไม่พออีกเหรอถ้าลงตัวเพิ่มก็ เอานี่มาลงเลยครับพี่หมายิงแรงมากครับบอกเลย และข้อสำคัญการโอดี้มันดีตรงที่เราปั้นง่ายไงตัวละครมันหาง่ายมันก็ทำให้สายฟรีสายเติมน้อยเป็นตัวละครที่ max แน่นอนคือตัวโอดี้มันจะมี buff โจมตีครับเห็นไหมมันจะตีเร็วบวก attack เรื่อยๆเห็นเป็นตัวม่วงนี้ยิงบอสขี้แตกนะบอกไว้ก่อนเลยแล้วเป็นตัวละครที่อัพ ตันเร็วกว่าคนอื่นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวหาง่ายด้วยนะครับ นี่โอดี้ยิงแทงทีเดียวหายเป็นไงโอ้สบายสบายครับบอกเลย จะตายยังไงเนี่ยเห็นไหมดูดิขนาด1ต่อ5เราตายจนได้ครับกำลังจะโม้จะไม่เป็นไรครับเราฟื้นมาอีกรอบนึง ซีด ถ้าเราคู่กับโกเลมตัวนี้นะโอ้โหไม่มีทางแพ้แน่นอนนะครับโคตรโกง มันจะแพ้ไงวะเนี่ยถามจริง อุ้ยอันนี้ได้แพ้แล้วครับเจอบอส minimap แล้วนะเลเวล40เอาไปแล้วครับหมีไปตีให้ดูเลยจะได้รู้ไปเลยมันทีโอ้ยโอ้โห นี่โดนบุก3ทางนี่ไม่แน่เหมือนกันว่ะเจ็บแน่ๆนะครับรอบนี้ อย่างนี้เราต้องเอาพยายามเอาแท้งเก็บครับ คงต้องแบบนี้แหละครับนี่กันไว้ ลุยครับ พอเริ่มพอเพิ่มตัวได้ก็ยิ่งสนุกครับเกมนี้นะพอยิ่งเพิ่มตัวได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหดูแท้งเราดิครับโดน2ฝั่งนะโดนบอสแล้วกับขวา3ตัวไม่ทำไม่เข้าเลย โอ้ตายยังไงครับเนี่ยพี่น้องชาวไทย บอกผมที โอ้โหทีมแม่งไอ้นี่มากเลยอันนี้หมีบอกเลยทีเด็ด PVE เลยจัดเถอะจัดเถอะไม่ต้องรอแล้วพี่น้องผ่านแน่นอนทุกคนลองจัดตามนี้เลยครับ <coughs> เลือดยังไม่ลดเลยวะ นี่บอสแมปเออวะเนี่ยถามจริง โอ้โหกล่องแดงอย่างนี้ต้องพรีเมียมแน่นอนนะครับขออนุญาต ขอสักนิดนึง เปิดซะเลยโอ้ เห็นไหมเห็นไหมเราได้ตั๋วเห็นไหมครับได้ XP 8,530 ก็ได้1เลเวลเห็นไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะต้องสำรวจ map ด้วยนะเกมนี้อย่างที่บอกไม่ใช่แค่แบบว่าเดินตาม map อย่างเดียวนะถ้าเกิดเจออะไรที่มันเข้าไปสำรวจได้ก็ควรนะครับต่อสู้ได้เข้าไปต่อโอ้ยฝึกยุทธทีวีหยุดฝึกยุทธทีวีอันนี้ไว้ก่อน อันนี้มันต้องใช้หัวนิดนึงครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเพื่อนๆไงไม่ใช่หรอก เดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวสู้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเอาตามเนื้อเรื่องแล้วกันจะได้แบบ รู้เลยว่า ทีมนี้มันแข็งแกร่งนะครับเฮ้ยเดี๋ยวช้าก่อนถ้าเราเห็นกล่องอย่าลืมนะครับกลับมาเก็บด้วยจะ เข้ามาเลยแท้งอย่างข้าไม่มีโลลานอย่างเราไม่มีทางหรอกที่จะลดได้เห็นไหมโดนลุม4ตัวลด 50% อ่ะตอนนี้ชาร์จเลือดเด้งแล้วครับเป็นไง ว่าพี่แกตายแล้วฟื้นอีกด้วยนะ ดูดพลังชีวิตครับเท่ากับว่าตอนนี้โลลานสกิดก็จะดูดเลือด
Well, victory
จัดเลยครับไม่ต้องรอทีมนี้บอกเลยถ้าอยากเล่นผ่าน PVE ยัน90อ่ะจัดไปเลยทีมนี้ อันนี้มีดวงดีด้วยนะแบบไม่ต้องเติมอะไรเท่าไหร่เลยอะเติมไป29บาทรอบเดียว ก็ให้สำรวจอะไรอ๋อไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวขออีกรอบนึงมีเดี๋ยวมีไปแล้ว รีวิวทีมให้ดูครับเพื่อนๆจะได้แบบสบายๆกันทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราผ่านคอนเทนต์ PVE ยัน90เสร็จแล้วอย่างอื่นมันก็ง่ายหมดแล้วไงถูกปะ ประมาณนี้นะครับ พวกมีเหยื่ออะไรวะ อ๋อ วาเลนนี่พระเอกแน่เลยนะบทเยอะมากเลยนะ เขาบอกว่ามีอะไรขัดขวางรถเราให้เราไปจัดการนะครับได้เลยครับพี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราจัดการให้ อ๋อเจ้ารถขวางตัวนี้เองเหรอเนี่ยเลเวล36เลยนะเรา ต้องถามโรลานหน่อยว่าโรลานจะรู้สึกหรือเปล่าเข้ามันเลยเพื่อนโอ้โหเป็นบอสเลยนี่ว่าโอ้โหตอนนี้โรลานสะกิดมากเลยครับ <laughs> หายไปขีดเดียวโรลานอุ้ยโอ้โหมันตีข้างหลังนี่ว่าโรลานแบกหน่อยเดอะแบกดูดพลังมันมา อุ้ยโอ้โหมันชนข้างหลังครับแต่ไม่เป็นไรครับเรามีตัวฮิวที่เด็ดดวงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปกลัว อ๋อถ้าเกิดเป็นด่านบอสที่แบบมันบางทีมันโดนลุมเยอะๆมันจะให้เราลงตัวเพิ่มนะครับ แต่จริงๆหมีใช้แค่ทีมแค่นี้ก็ผ่านหมดแล้ว damage ก็เอาเป็นไอ้นี่ครับ โอดี้กับเซเซีย2ตัวนี้ damage แรงเวอร์ เรียบร้อยโอ้โห นี่บอสแมทแล้วเหรอเนี่ย
I apologize. I will if and because.
อ่ะโอเคครับอันนี้ก็มีว่าหมีรีวิวนะอันนี้หมีก็มาไกลอยู่นะมาไกลอยู่นะครับหมีมาไกลอยู่นะอันนี้มาไกลอยู่นะครับก็40บวกแล้วว่าก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองจัดทีมนี้ดูครับรับประกันผ่านทุกคนแน่นอนนะครับ เราก็อย่าลืมใส่โค้ดเดี๋ยวขอบอกโค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่กดการตั้งค่านะครับเผื่อใครอยากจะใส่ อย่าไปกดเกิดใหม่นะ <laughs> ไม่ใช่นะ กดอื่นๆนะครับแล้วก็กดรหัสแรกรับแล้วก็ใส่เลยครับอันนี้มีโค้ดเพิ่มมาให้นะครับ ก็เอาเป็นว่าขอให้คนเล่นเกม AFK Journey อย่างมีความสุขนะครับเดี๋ยวหมีก็ลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับอยากให้หมีทำไกด์เดี่ยวเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับผม